ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการที่เคารพ กับผม นายคำสวงจันชนะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนเดชอุดม เกิดเมื่อวันอังคารที่ 25 กันยายน 2498 ปัจจุบันอายุ 57 ปี เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2519 ที่โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ปีพ.ศ. 2524 ย้ายไปปฏิบัติราชการที่โรงเรียนนาสวงวิทยา ปีพ.ศ. 2526 ย้ายมาปฏิบัติราชการที่โรงเรียนเดชอุดม รวมอายุราชการ 37 ปี ประวัติการศึกษา พ.ศ. 2510 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนเมืองเดช พ.ศ. 2513 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนเดชอุดม พ.ศ. 2515 สอบไล่ได้ตามหลักสูตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ. 5 สายสามัญแผนกทั่วไป สมัครสอบที่จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2516 จบการศึกษาระดับปวช จากโรงเรียนเกษตรกรรมนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2518 จบการศึกษาระดับปวส จากวิทยาลัยเกษตรกรรมสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2524 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเกษตรกรรม จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านวินัย ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ รักษาวินัย ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รักษาความสามัคคี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ปฏิบัติตัวเป็นแบบแผนอันดีงามของสังคม โดยได้ปฏิบัติหน้าที่เวรยาม เข้าแถวร่วมกับนักเรียน เข้าร่วมประชุมกับเพื่อนร่วมงานตามวาระและโอกาส ให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานในวาระและโอกาสที่สำคัญ เช่น ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่เพื่อนร่วมงานได้เลื่อนวิทยาฐานะ ร่วมงานกิจกรรมวันปีใหม่ของทางโรงเรียน ร่วมทำบุญตักบาตรในวันครูของทุกๆปีเป็นต้น รักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า และวันสำคัญทางศาสนา และได้บริจาคเงินเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้าได้มีการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ระดับท้องถิ่น ระดับชาติ วางตัวเป็นกลางทางการเมือง ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สืบสานประเพณีและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย ผ้าพื้นเมือง สนับสนุนสินค้าและการจำหน่ายสินค้าภายในประเทศ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ประหยัดอดออม ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งจากทางโรงเรียน ให้เป็นหัวหน้าครูที่ปรึกษางานธนาคารโรงเรียน ข้าพเจ้าได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการปลูกผักสวนครัวไว้กินเอง ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกกล้วยไข่ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ได้ทำสวนยางพาราเพื่อเตรียมรองรับการเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน พ.ศ. 2558 มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ จนได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลเหรียญทอง ครูผู้ควบคุมการแข่งขัน ท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับสหวิทยาเขตที่ 6 ปีการศึกษา 2555 ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการ การตัดสิน การท่องอาขยานทำนองเสนาะ ของระดับสหวิทยาเขตที่ 6 เป็นคณะกรรมการโครงการทดสอบวัดความรู้ภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครั้งที่ 4 ด้านการเป็นวิทยากร ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากรร่วมวิชาชีพ โดยได้รับเชิญเป็นวิทยากรดังนี้ วิทยากรโครงการค่ายอบรมทักษะการคิดวิเคราะห์ วิทยากรโครงการรักการอ่านครั้งที่ 1 วิทยากรโครงการค่ายพัฒนาอัจฉริยภาพทางภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครั้งที่ 3 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบในวิชาชีพ บริการ ได้เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนเต็มความสามารถ เช่น เป็นครูที่ปรึกษา ออกเยี่ยมบ้านของนักเรียน ร่วมเข้าแถวหน้าเสาธงกับนักเรียน ปฏิบัติการสอนในรายวิชาภาษาไทยอย่างเต็มความสามารถ นำนักเรียนเข้าร่วมทักษะการแข่งขัน ทักษะทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง มีจิตสาธารณะ จิตอาสา ให้ความร่วมมือแก่ส่วนรวม ทุ่มเทเวลา เสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม และได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่งานพิเศษได้แก่ งานการเงินกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณะกรรมการหารายได้ระหว่างเรียน หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หัวหน้าครูที่ปรึกษางานธนาคารโรงเรียนเดชอุดม ธนาคารโรงเรียนสาขาที่ 207 ด้านความรู้ความสามารถด้านหลักสูตร ในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้มีการวิเคราะห์มาตรฐาน ตัวชี้วัด กระบวนการเรียนรู้ แนวทางการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียน การวัดและประเมินผลการเรียน ตามหลักสูตรแกนกลางอย่างเป็นระบบ โดยได้นำมาวิเคราะห์หลักสูตร รายวิชาที่สอนคือวิชาภาษาไทย และยังได้ทำกิจกรรม และยังได้ทำการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแบ่งกลุ่มนักเรียนให้สอดคล้องกับระบบการจัดการเรียนการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีองค์ประกอบของแผนครบถ้วน มีการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ มีการบันทึกผลการเรียนรู้ ซึ่งได้จัดทำแผนการเรียนรู้รายวิชา ภาษาไทย ท21101 ท21102 และคู่มือการใช้แบบฝึกรายวิชาภาษาไทยด้วย ด้านสื่อและนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้จัดทำสื่อการเรียนการสอน เพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย และได้จัดทำสื่อขึ้นใหม่ จากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตนเอง โดยได้จัดทำแบบฝึกทักษะ จับใจความสำคัญสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 6 เรื่อง แฟ้มสะสมผลงาน ข้าพเจ้าเป็นครูที่ปรึกษาและฝึกซ้อมนักเรียน จนได้รับรางวัลดังนี้ ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงกล่อมเด็ก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการขับเสภา ระดับชั้นมัธยมศึกษา ในงานสัปดาห์หนังสือ และการเรียนรู้แห่งอุบลราชธานีครั้งที่ 3 ณ โรงแรมสุนีแกรนด์โฮเทล จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลชนะเลิศการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ในงานฉลองครบรอบ 50 ปี โตโยต้าอุบลราชธานี โซนอุบลใต้ 6 อำเภอ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสหวิทยาเขตที่ 6 ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขัน ในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 29 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้รับการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง และนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนดังนี้ อบรมหลักสูตรครูวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการยกระดับคุณภาพครูและผู้บริหารทั้งระบบ ประจำปีการศึกษา 2555 อบรมการพัฒนาบุคลากร เรื่องการจัดการเรียนรู้สู่โรงเรียนมาตรฐานสากล อบรมระบบการช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งจัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 29 การประมวลความรู้และพัฒนาวิชาการ ข้าพเจ้าได้ประมวลความรู้ พัฒนาวิชาการ และได้นำไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ได้จัดทำแบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เพื่อประกอบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ท 21101 และ 21102 และได้เผยแพร่ผลงานทางวิชาการให้กับครูที่ร่วมวิชาชีพจำนวน 3 เรื่อง
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน